เอายิง
สวัสดีครับ ช่องพ่อบ้านงานงอกครับ วันนี้ลูกชายอยากเล่น ปืนสักกระบอกว่างั้นนะปะ ก็เลยจัดให้นะครับ มาดูกันเลยครับ ประดิษฐ์เองทำเองนะครับ ง่ายๆนะครับ ตรงนี้เราจะทำกลายนะครับ จากไม้ไผ่ ซีกเดียวนะครับ แล้วก็ใช้ลวดออกนี่แหละครับดัด เพื่อที่จะ ซับสกรูได้นะครับ ดัดอย่างนี้นะครับ โอ้ ตัดสักประมาณ10 เซนนะครับ ดัด อย่างนี้เลยครับ ใช้ปากกาช่วยหน่อย เสร็จแล้วก็เคาะเคาะเคาะ ให้เข้ารูปนะครับ เพื่อที่จะทำเป็นไกลนะครับ ยิง ปืนยางครับปืนยาง ยางจากสาย คล้องแมสนะครับ <laughs> เสร็จแล้วจะเป็นลักษณะนี้นะครับ นี่เลยครับ ปิ้วปิ้วปิ้ว
ปิ้วปิ้วปิ้ว
ปิ้ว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 นี่เลย
ปิ้วปิ้วปิ้ว
<laughs> นะครับ เดี๋ยวเราทดลองกันเลยครับ นะครับ พร้อมแล้ว ช่างภาพจับได้ยิง ยิง ยิง ยิงยิงสักทีปิ้วไปแล้ว
เอายิง
โอ้โหนี่ครับทดสอบ
เอ้ยเป็นไง
โอ้โหทดสอบ
Action
ทดสอบโอ้โหไปนู่น
ไม่โดน
ทดสอบ โอ้โหไปนู่น
จะเอาขึ้นกระโดด
ทดสอบ โอ้โห ไปนู่นโอ้โห
เฮ้ย
ตรงกลางๆขวด
โดนจนได้
เป็นไง
เลยกลางๆขวด
นะครับ
ยกโป้หน่อยยกโป้หน่อย
ครับไม่ถนัด
เออ
กลาง
ครับไปบอกไม่ถนัดนะครับป้าทำด้ามจับให้หน่อย ก็เลยจำเป็นต้อง ทำด้ามจับให้อีกครับ งานต่ออีก งานงอกต่อนะครับ นี่ครับ เจาะ ท่อ PVC นะครับ ผ่าครึ่ง เพื่อที่จะ ไปคาบกับ ไม้ไผ่นะครับ นี่เจียได้เข้าที่แล้ว นี่ลักษณะอย่างนี้นะครับ เจาะเข้าไปเลย จืดเข้าไป ครับ สกรูยึดสองฝั่งนะครับ สกรูยึดเลยครับสองฝั่ง เพื่อให้เหมาะมือนะครับ จับได้ยึดได้นะครับ อย่างนี้เลยนะครับ อย่างนี้เลย นี่ครับ เหมาะมือมากเลย ปิ้ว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 อ้าวก็ฟิวทดลอง <laughs>
Action อ้า
เปี้ยงโอ้โหเป็นไง
วเป็นไง
สุดยอด
โด่ง
ครับ
Action
ฝากไว้ด้วยนะครับ ช่องพ่อบ้านงานงอกสวัสดีครับ
อ้าวเป็นไง